วันนั้นนะคะคือเอารถเข้าไป ในสวนยาง แล้วฝนตกมันทำให้รถลื่นสไลด์แล้วก็ไปเบียดกับต้นยาง อนุดาทองใบค่ะ ชื่อเล่นชื่ออ้ออายุ สามสิบสาม ปีอาชีพรับซื้อเศษยางค่ะ มีรถทั้งหมด สาม คันค่ะ เป็นรถกระบะทั้ง สาม คันเลยค่ะ เอาไว้วิ่งในสวนคันหนึ่งอีก สอง คันยกไว้ทุกไปส่งโรงงานค่ะ ทำประกันชั้นหนึ่งทั้งหมดทั้ง สาม คันเลยค่ะ กับประกันติดล้อ ก็รู้จักกับน้องเขาทำงานที่ประกันติดล้อ แล้วน้องเขาแนะนำบริการดีสาขาเยอะใกล้บ้านด้วยสะดวกค่ะ พนักงานก็เป็นกันเอง เอกสารไม่ยุ่งยากค่ะ ให้ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบ เดือนโดยไม่มีดอกเบี้ย คุ้มครองได้ตั้งแต่งวดแรกที่เข้าไปทำกับประกันติดล้อ วันนั้นนะคะคือเอารถเข้าไป ในสวนยาง แล้วฝนตก มันมีรากยาง พอขึ้นบนรากยางมันทำให้รถลื่นสไลด์แล้วก็ไปเบียดกับต้นยาง โทรไปปรึกษาน้องเขา โทรปุ๊บรับปั๊บทันที มีเหตุการณ์ฉุกเฉิน รถชนกลางดึก เราสามารถโทรไปปรึกษาที่น้องเขาได้ น้องก็รับโทรศัพท์ตลอด เขาจะแนะนำให้ ว่าอู่ตรงนี้นะ พี่สามารถเข้าไปได้ เขาก็จะประสานเรื่องให้ พอเราเข้าไปก็ทำได้เลย น้องๆบริการดีทุกคนเลย ถูกใจค่ะ สะดวกรวดเร็ว ให้คะแนนบริการประกันติดล้อเต็มสิบค่ะ ประกันสำคัญกับชีวิตมากเลยค่ะ เพราะเราเหมือนกับเราฝากชีวิตไว้กับประกัน บางทีเราเดินทาง เราไปนู่นไปนี่ ถ้าไม่ทำก็ไม่สบายใจในการขับขี่ เพราะว่าอุบัติเหตุเราไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นตอนไหน เวลาไหน วันไหน แต่ถ้าได้เรามีประกันแล้ว เราก็โล่งประทับใจในประกันติดล้อค่ะ ถ้าใครถามก็คือจะบอกให้เข้ามาทำในประกันติดล้อ ใช้ประกันติดล้อไปเรื่อยๆ จนถึง ห้า ปี สิบ ปี แล้วก็ไม่คิดนอกใจด้วยค่ะ